สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ Abknickende Vorfahrt สำหรับ Abknickende Vorfahrt ถ้าออกเสียงยังไงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ วิถีโค้งของทางเอกนั่นเอง เหตุผลว่าทำไมถึงมีป้ายบ่งบอกวิถีโค้งของทางเอกก็เพราะว่าอย่างเช่น ตอนนี้เราเจอถนนทางเอกใช่ไหมคะ ป้ายสีเหลืองๆ จะเรียกว่า Vorfahrtstraße ถนนทางเอก ซึ่งบอกว่าถนนทั้งเส้นเลยนะ เป็นทางเอกคุณมีสิทธิ์ไปก่อน แต่เพื่อแจ้งให้ทราบว่าบางครั้งเนี่ยถนนทางเอกมันไม่ได้ตรงไปเสมอ บางครั้งมันจะมีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเกิดขึ้นนะคะ การที่เราจะวิ่งตามถนนทางเอก เราก็จะต้องรู้ว่าถนนทางเอกนั้นเปลี่ยนทิศทางไปทางไหน เขาจึงสร้างป้ายขึ้นมาเพิ่ม ก็คือป้าย Abknickende Vorfahrtstraße นั่นเอง บ่งบอกวิถีโค้งของทางเอก แสดงให้เห็นว่าถนนทางเอกไม่ได้ตรงไปนะ ถ้าคุณจะเลี้ยวตามถนนทางเอกวิ่งตามถนนหลักไป คุณก็จะต้องเลี้ยวตามทิศทางที่เขาแจ้งนะคะ เพื่ออะไร เพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางทีเราขับรถเพลิน เขาบอกว่าให้วิ่งตามถนนเส้นหลักไป แต่พอไปถึงแยกปุ๊บ เราไม่รู้ว่าเส้นไหนคือเส้นหลัก นึกภาพออกเนาะ เขาก็เลยมีป้าย Abknickende Vorfahrtstraße กำกับเพิ่มเติม เพื่อที่จะให้คุณรู้ว่า โอเค ถ้าคุณจะวิ่งตามถนนเส้นหลักไปนะ วิ่งตามถนนทางเอกนะ คุณจะต้องเลี้ยวตามป้ายที่เขาแจ้งให้ทราบ ในการวิ่งตามถนนทางเอก เวลาเจอป้าย Vorfahrtstraße บวกกับป้าย Abknickende Vorfahrtstraße นะคะ ที่บอกว่าทิศทางทางเอกเลี้ยวไปทางไหนซ้ายหรือขวา ในการวิ่งตามถนนทางเอกทุกครั้งคุณจะต้องเปิดไฟเลี้ยว เสมอ ห้ามลืมข้อนี้นะคะ เวลาจะวิ่งตามถนนทางเอก เส้นทึบ คือถนนทางเอก เส้นทึบเลี้ยวไปทางขวา แปลว่าถ้าคุณจะเลี้ยวขวา คุณวิ่งตามถนนทางเอก โดยที่จะต้องเปิดไฟเลี้ยวเสมอ เวลาสอบภาคปฏิบัติอย่าลืมข้อนี้นะ ถ้าเส้นทึบเลี้ยวไปทางไหน ถ้าคุณจะไปตามถนนทางเอกอันนั้น คุณก็จะต้องเปิดไฟเลี้ยวเสมอ ในกรณีที่ไม่มีป้าย Abknickende Vorfahrtstraße กำกับนะคะ มันก็จะมาแค่ป้าย Vorfahrtstraße อันเดียว ก็คือว่าคุณจะต้องอยู่เลนตรงไป ไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนั่นเอง เดี๋ยวผึ้งจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าใครงงก็ลองดูวิดีโอการขับเพิ่มเติมมันจะมีหลายวิดีโอที่ผึ้งสอดแทรกความรู้พวกนี้เข้าไปแล้ว ตัวอย่างก็อย่างเช่น ป้ายอันบนคือ Vorfahrtstraße แปลว่าถนนทางเอก พอเจอป้ายอันล่างนะคะ ดูเส้นทึบเลย เส้นทึบโค้งไปทางขวา ก็หมายความว่าป้ายทางเอกเนี้ย เราอยู่ตำแหน่งหมายเลขหนึ่งนะ โค้งไปทางขวา คือถนนทางเอก ถนนเส้นหลัก ให้เปิดไฟเลี้ยวขวา ถ้าคุณจะวิ่งตามถนนทางเอกไป พอเส้นทึบโค้งไปทางซ้าย ก็คิดง่ายๆว่าทางเอกเนี่ยโค้งไปทางซ้าย ให้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย วิ่งตามถนนทางเอกไป นะคะ อันนี้คือการปฏิบัติเวลาที่เจอป้าย Vorfahrtstraße บวกกับป้าย Abknickende Vorfahrt ผสมกัน ต่อมาเรามาดูในกรณีที่เราไม่ได้อยู่บนถนนทางเอก เราจะรู้ได้อย่างไรว่าถนนเส้นไหนคือถนนทางเอก เพราะถนนทางเอกมีสิทธิ์ไปก่อนเสมอ อย่างเช่นป้ายอันที่หนึ่งนะคะ ป้ายด้านบน stop แปลว่าหยุด ถูกไหม ป้ายอันที่สองก็คือให้ทาง ป้าย stop สิ่งสำคัญคือคุณจะต้องหยุดที่เส้นหนึ่งครั้ง นับ หนึ่ง สอง สาม ถึงจะไปต่อ ส่วนป้ายให้ทางเนี่ยคุณต้องให้ทางอยู่แล้ว แต่ว่าคุณไหลได้ไม่ต้องหยุดก็ได้ ด้านซ้ายสุดนะคะ เส้นทึบโค้งเห็นตำแหน่งหมายเลขหนึ่งไหม อันนี้คือเส้นทึบ ก็หมายความว่าตำแหน่งหมายเลขหนึ่ง ถนนเส้นนั้นคือถนนทางเอกนั่นเอง เวลาที่มีรถมาจากทางซ้าย หมายเลขหนึ่ง เราจะต้องให้เขาไปก่อน นึกภาพออก เนาะ เพราะว่าบางแยกเนี่ย เส้นทึบ บอกว่าซ้ายมือ เส้นนี้คือเส้นถนนทางเอก ก็แปลว่าถ้ามีรถมาจากทางซ้าย คุณก็จะต้องให้รถทางซ้ายไปก่อน อันนี้คือการอ่านป้าย ในการที่ โอเค บางทีอาจเราเราอาจจะเจอมาจากทางขวานะคะ ขีดเล็กๆ ที่อยู่รอบๆ ขีดเล็กๆ ก็คือถนนนั่นเอง หยุดและดูว่าถนนทางเอกมาจากเส้นไหน ถนนทางเอกมาจากด้านขวา เห็นไหมเอ่ย หมายเลขหนึ่งคือทางเอกนั่นเอง เวลาเราจะวิ่งเข้าทางเอกเราก็จะต้องระวังรถทางเอกไปก่อนนะ เสร็จแล้ว ให้ทางรถทางเอกด้วย รถทางเอกคือเส้นทึบนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือการดูว่าถนนเส้นไหนเป็นทางเอกนั่นเอง ส่วนการปฏิบัติใครไปก่อนใครไปหลัง ผึ้งจะต้องทำคลิปแยกเพื่อไม่ให้เกิดการสับสน สำหรับคลิปนี้ถ้าใครสงสัยสามารถย้อนดูอีกครั้งนะคะ ในการวิ่งตามถนนทางเอก และจะต้องเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้ง ก็ต่อเมื่อคุณเจอป้าย Vorfahrtstraße อยู่ด้านบน และป้าย Abknickende Vorfahrtstraße อยู่ด้านล่าง คุณถึงจะต้องเปิดไฟเลี้ยวเวลาวิ่งตามถนนทางเอกทุกครั้ง โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปจ้า